เวอร์ชั่น 1.20 กันแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง part ที่ 7 กันแล้วนะครับทุกคน หลังจาก part ก่อนที่เราสร้างบ้านเข้าฟาร์มทำสวน เป็นไง ชื่อคลิป part ก่อน แล้วก็อันนี้ก็ทำได้สักพัก เนื้อวัวแล้วก็ คือผมได้เข้ามาเล่นก่อนแล้วนะเนี่ย ผมได้ไปฟาร์มเมล็ดข้าวมาสักพักดูดิ โล่งหมดเลย เห็นไหม <laughs> โอเค คลิปนี้ผมว่าเดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องวัวแป๊บนึง <coughs> เอาข้าวอยู่ไหนอะ หมดหรือเปล่า ผมว่าเราต้องจัดกล่องแล้วมั้ง เอาน่าจะหมด เคลียร์ของในกล่องแต่เหมือนจะเจอมาใช่ไหม เดี๋ยวเอาไปดูก่อน เพราะว่า EP นี้เราควรจะลงเหมืองดีกว่านะ เฮ้ยยังไงเจอม้าจริงด้วยน่าเฮ้ยม้าขาวสุดด้วย เจ้าชายขี่ม้าขาวมา เดี๋ยวไปหนึ่งผมต้องอยู่ไหนเอ่ย อานอยู่ไหนเอ่ย เหมือนเรามีอานเออจริงด้วย เดี๋ยวผมเอาของพวกนี้ออกมาแล้วกัน คือเราจะลงเหมืองด้วยนะทุกคน เอาถ่านมาด้วย เอาทอสมาด้วย เอาไม้มา เอานี้มา แล้วก็อาหารมา แล้วก็ โอเค โอเค เอามาสักประมาณ เอามาอีกดีกว่า เนี่ยเอามาประมาณนี้พอ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นม้ากัน ขี่ม้ากัน เดี๋ยวเราต้องไป เอาม้าหายไปไหนเลย ผมจะลองใน part นี้นะ จะลองแบบไม่ตัด แบบเหมือนจะแบบถ่ายเสร็จ โห อืดเกิน คือผมจะถ่ายเสร็จแล้วผมก็จะเอาลงแล้วก็ใส่ แล้วก็ตัดปกคลิปอะไรแบบเนี้ย ผมจะไม่แบบตัดต่อ ก็พอเดินทางได้อยู่แหละ โอเค เราต้องไปหาเชือกด้วย เหมือนจะเห็นเชือกอยู่มั้ง เชือกจริงด้วย โอเค โอเค มานี่ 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 มานี่เลย มานี่เลย โอเค มาทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันเลย โอเค โอ้โห ถ้าผมตกเนี่ย เก็บวันนั้นไปทำรีบไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยทำเนาะ อือหือ อยากแบบให้มันเช้ามากเลยตอนนี้มันมืดมากเฮ้ย เฮ้ย เออ มาเป็นชุดเลย โอ้โหเพิ่งลงไป เพราะว่าผมน่าจะได้ตัดแล้วแหละ น่าจะได้ตัดคลิปแล้ว แต่ก่อนอื่นนะ คือเราจะมาทำอะไรเกี่ยวกับบ้านก่อน โอ้นี่อยู่ เอาน้ำมาด้วยดีกว่า เผื่อจำเป็น เออ เอาจริงแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็ไหลไปกับน้ำ นี่ไง ถึงละ เป็นไงทุกคนวิธีลงแบบใหม่ แต่เราไปเอาของของเรากัน ไม่ เออ เห็นแล้ว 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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบ เราต้องขึ้นไปละ ของเราอยู่ข้างบนหมดเลย แล้วมันอยู่ตรงไหน เอาฝั่งนี้ เอา โอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม โอเคไป เราไปกับน้ำกัน ให้น้ำมันพาเราไป นี่ไง โอเคทุกคนหลังจากเราได้ลงมาเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือ เราจะเอาไงต่อ เอาไงต่อดี เราต้องหาของใช่ไหม หาแร่ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูก่อนแถวนี้ ตรงไหนมันขึ้นไปหาแร่ได้บ้างวะ เสียงอะไรอะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ระเบิดเลยระเบิดเลย เอาระเบิดดิ เอาโอ้โห กี่ตัวปะเนี่ย โอเค โอเค ไปกันทุกคน โอ้เจอเหล็กด้วย โอ้โห โอ้โห ผมจะรอดไหมเนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ย ยังร้อนอ่ะ เดี๋ยวเรา เอาไงต่อดี เอาไงต่อแล้วทีเนี้ย ถ้ามันจะน่ากลัวขนาดเนี้ยนะ โอเค ทอดหมด เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ไปดิครับ ไปดิครับ รออะไร เอาเลยไง ทางตันแล้วไง ไปเลย ไปเลย แล้วมันก็ตามจากนอก ไม่ตามแล้วมั้ง โอเคทุกคน มันไม่ตามเราแล้ว เราต้องหาที่พักก่อน หาที่ตั้งหลักก่อน หาที่ตั้งหลักก่อน โอเค มา <coughs> หลังจากที่ผมเก็บของมาก็ได้ของประมาณเนี้ย คือของหลังจากที่เราทำมาเยอะ มีดาบเหล็กประมาณ 2 อันมั้ง 2 ชิ้น แล้วก็มีของเยอะกว่านี้อีก คือผมเห็นแค่นี้อะ ของแค่เนี้ย แล้วระหว่างที่ผมหาของผมก็เจอเนี่ย รางรถไฟ แล้วผมก็ต่อขึ้นมานะ แล้วผมก็มาเปิดคลิปตรงนี้เลย โอ๊ย คือเห็นไหม คือผมเพิ่งมาได้ ผมเพิ่งมาถึง คือแบบ เข้าใจแล้วว่ามือใหม่ไม่ควรมาลงเหมือง คือมันยากกว่านี้เลย มันอัปเดตแล้วมันเล่นยากมากเลย คือผมต้องขออภัยด้วยนะ คือ โอเค เหล็กก็เยอะพอสมควร หมายถึงเหล็กอันเก่าเรานะ เอามาทิ้งไว้เหมืองเนี่ยโคตรเยอะ ผมแบบไม่ไหวอ่ะ คือผมเก็บเป็น 10 กว่ารอบ เอ้ย 5 กว่ารอบ โอเค เดี๋ยวเราขุดเหล็กไปด้วย คือเป้าหมายหลักคือผมมาหาเหล็กนะ โอเค โอ้ย เดี๋ยวเราขุดออกแล้วกัน เอา เฮ้ย โอ้ย แล้วเนาะ ผมต้องขึ้นใช่ไหมเนี่ย โอเค งั้นผม ไม่ไปก็ได้ เดี๋ยวเราหาเอาอยู่แบบ ตามนั้นก็ได้ เราหากล่องก็ได้ กล่องมันก็ดีอยู่นะ สมุด enchant มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน โอเคมา โอเคมา อันนี้เป็นทางลงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขุดเหล็กด้วย โอเคมา อันนี้คือทางออกใช่ไหม ตรงนั้นมันมืดจังอะ น่ากลัวเนาะ เดี๋ยวไปเคทุกคนมา <coughs> คืออะไรวะ เราก็ได้ตุยไปอีกนะครับทุกคน <laughs> part เนี้ยเราตุยไปเยอะมาก สังเกตจากเลเวลผมได้เลย คือตอนนี้ผมวิ่งหารถรางรถไฟอยู่เลย รถไฟไม่ใช่ราง เพื่อมาเก็บของ เราตุยไปอีกเดี๋ยวไม่รู้ว่าของอะไรเราหายไปนะ เนี่ย มันเหลือเนี่ย ประมาณเนี้ย แค่เนี้ย เดี๋ยวเราเอาถ่านไปด้วย โอ้โห part นี้คือเราเสียชีวิตไปเยอะมาก ขนาด โอเค เดี๋ยวค่อยไปศึกษาหาอีกทีแล้วกัน ระแวง skeleton มากเลยนึกว่า skeleton โอ้นั่นกล่องด้วย โอ้ มีสองกล่องติดกันเลย ไหนเอ่ย อ๋อ ชื่อมันไม่เหมือนกัน แค่นี้เหรอ นี่เหรอ ความแตกต่างแค่ชื่อเหรอ โอเค โอเค เอา ผมคิดว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ กับสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ถ่ายมานานแล้วนะ เราถ่ายมาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งแล้ว แต่ถ้าไปตัดเอาสิ่งที่แบบเราได้ ผมว่าน่าจะเหลืออยู่แค่10 นาที <laughs> คือเราไม่ได้เลยเลย เกมนี้มีแต่ตายกับตายกับตายแล้วก็ตายแล้วก็ตายไปเรื่อยๆ ประมาณ5-6 ครั้งได้มั้ง โอเคทุกคน เจอกัน ไปละ